มีซิงค์วิตามิน B และโสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาท ขอบคุณเต็นท์รถสวยจ่าเจตนะครับผู้จำหน่ายรถมือ2ออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตครับโทรไปที่ 086 355 7893 ครับแล้วก็ที่ขอนแก่นครับเรียนเชิญครับ JJ by
โอ้ย
โอ้ย อ้าว
โอ้โดนนับไปแล้วนะครับโอ้โหนี่ครับเผลอแวบเดียวครับกรรมการนับไปถึง8เลยนะครับกรรมการชัยยุทธครับฟื้นไม่ฟื้นครับนี่แหละครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยโอ้โหมาแทงเจ็บด้วยนะครับยอดเหล็กเพชร
เอาละครับ ได้นับ8ตุนไว้แล้วครับนักมวยรุ่นน้องอย่างยอดเหล็กเพชรครับแหม่ศอกซ้ายสั้นๆครับ ได้ใจความเลยครับ ทีนี้แหม่ตกเป็นงานยากแล้วล่ะครับของยอดศิลปะครับ วงในตีขวาครับกรรมการจับแยกก่อน
ยกนี้ยก2นะครับ เวลายังเหลืออีกเยอะนะครับ อะไรก็เป็นไปได้ครับมาวันนี้น้องไม่กลัวพี่เลยนะครับยอดเหล็กเพชรต่อหมอโอ้โหศอกอีกแล้วครับใกล้ๆยัดเข่าเข้าไป ยอดศิลปะนี่มาไปใจลอยนิดเดียวครับกาดหล่นนิดเดียวครับ
มาแต่ว่าอะไรมันก็ยังไม่แน่ครับนี่อยู่เพิ่งช่วงกลางยกที่2นะครับเดี๋ยวต้องดูครับรางวัลพิเศษรางวัลอัดฉีดมาตอนนี้สถิติเนี่ยอยู่ที่ 700,000 บาทครับเดี๋ยวต้องดูครับว่าคู่นี้ มาเงินอัดฉีดนี่จะทะลุไปถึงเท่าไหร่อุ้ยนี่ครับ เดินรุ่นพี่กระดูกประสบการณ์ชั่วโมงบินมา โอเคแล้วครับเพราะฉะนั้นตอนนี้วงในโอ้โห มาตอนนี้ดูแล้วฟื้นแล้วครับคุณเอก
ต้องนับ8ขึ้นให้ได้เลยครับยอดศิลปะตอนนี้ครับโจทย์ใหญ่ของเขาเลยครับแหมคู่แรกเปิดหัวมาชอบจะเฮี้ยนแบบนี้ครับ แล้วก็เททิ้งไปเลยครับยอดเหล็กเพชร
ไม่ตกใจด้วยนะครับรุ่นน้องจากโคราชครับ ต่อหมอสีนี่มาโอ้ยบวกกันเอาละครับของดีของดีอยู่ที่นี่ครับวิกแอร์ราชดำเนินครับมาดูสีหน้าของยอดศิลปะนี่หวังว่าจะเอาศอกคืนครับเพราะว่าไปพลาดท่าครับในช่วงต้นเกมครับ
โอ้อัดฉีดต้องมาแล้วครับจ่าเจทองพิมายครับอัดฉีดต้องมาแล้วครับ วงในตีไม่ตีครับ แหมจะตีเนี่ยครับเจอยอดเหล็กเพชรอาศัยเหลี่ยมเข้ามาช่วยครับ ไม่ถนัดครับ
มาตอนนี้ยังหัวก้อยอยู่ครับนี่ครับอ้าวอ้าวอ้าวโดนเหมือนกันนะครับโอ้โห มานี่ครับมาพกของหนักของแรงมาแล้วครับตอนนี้รุ่นพี่ยอดศิลปะโอ้โหแต่ว่ายอดเหล็กเพชรโอ้โหไม่มีตกใจเลยครับ
นี่แหละครับนี่แหละครับคู่เปิดหัวครับในศึกเพชรยินดีครับ สนั่นเมืองทุกพฤหัสบดีครับใครฟันใครเนี่ยซ้ายไปก่อนเลยนะครับยอดเหล็กเพชรยอดศิลปะครับแหมหวังว่าจะเอาคืนครับแต่ตอนนี้ยังเอาคืนไม่ได้ครับในช่วงท้ายๆครับยกที่2
โอ้ โหเดินเข้าหาหน้านิ้วคิ้วขมวดแล้วครับเจอแบบนี้ครับดูครับมารุ่นน้องรวดเร็วเหลือเกินครับหมดยก2ก่อน
เติมนะครับ สำหรับ JJ by Memory ครับพร้อมด้วย JJ มวยไทยปอซาวน่าปอมีนาครับเรียกว่าครบทุกอย่างเลยครับที่ขอนแก่นนะครับโดยคุณจิ้น JJ ครับดูแลและบริหารงานอยู่ครับขอบคุณเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับจรัญสนิทวงศ์34 มีหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระวัฒนวงศ์ดูแลและบริหารงานอยู่ครับพร้อมด้วยสาสกุลยิมตลาดกลางและสวายลำลูกกาคลอง4คูณ1ชัดชัยสาสกุลครับดูแลต้อนรับและสอนด้วยตัวเองเลยขอขอบพระคุณครับ
เดินลุยครับยก3ครับของยอดศิลปะครับ ยก2โดนนับ8ไปแล้วครับแทงเข่าซ้าย ตีเข่าขวาครับ แหมชั่วโมงนี้แหมไม่ทราบว่าเข่าจะทันไม่ทันแล้วครับแต่ว่าตีไปก่อนครับ
เริ่มจะจับได้เหมือนกันนะครับยอดศิลปะครับโดนนับต้องเอาคืนแบบนี้ครับแต่โอ้เอาศอกวงในขวางไว้ครับตีได้ไหมครับต้องขยันยกขยันฟันหน่อยครับยอดศิลปะยอดเหล็กเพชรก็พยายามจะเน้นเก็บอาวุธแต่รับเยอะก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าแหมยอดศิลปะนี่เริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วครับ
พยายามยกระดับเกมของตัวเองขึ้นมาแล้วครับยอดศิลปะครับเนี่ยแต่ว่ามีดักมีโต้มีสวนมีศอกซ้ายแข้งมีแข้งซ้ายเข่าซ้ายตลอดนะครับยอดเหล็กเพชรครับยอดศิลปะเตะขวาครับยอดเหล็กเพชรมาครับศอกแล้วเตะเจาะล่างครับพี่บอลครับโอ้โหศอกมาอีกแล้วครับ
อ้าวนี่ครับมาสถานการณ์คู่แรกของการถ่ายทอดสดทุกสัปดาห์นะครับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองตอนนี้มาแรงขึ้นมาแล้วครับฝ่ายแดงโอ้โห มามีเอียงมีเอียงเหมือนกันครับยอดเหล็กเพชร
นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าหนามยอกต้องเอาหนามบ่งครับฟันได้ต้องฟันคืนวงในตีไปครับยอดเหล็กเพชรแหม่แต่ว่าใกล้เชือกครับกรรมการแยกอีกครั้งหนึ่งนะครับกรรมการชัยยุทธขำนเรศครับโอ้ยกนี้นี่ถือว่าทำได้แม่แต่กำลังจะชมเลยครับโดนเหลี่ยมล้มลงไปครับยอดศิลปะ
โอ้พยายามผ่อนหนักให้เป็นเบาเลยครับอาศัยเหลี่ยมครับยอดเหล็กเพชรครับ เพื่อจะป้องกันเกมบุกของยอดศิลปะครับยอดไหนดีครับยอดศิลปะหรือว่ายอดเหล็กเพชรครับตอนนี้ครับเกมองศาเดือดแล้วครับพี่บอลครับ
นี่ครับมาบุรีรัมย์ไฟแดงครับมาน้ำเงินโคราชบุรีรัมย์ตี แต่ว่าตอนนี้วงในครับมาไล่แขนสู้กันอยู่มาวงใน
อยากโชว์อยากฉายครับที่นี่แหละครับศึกเพชรยินดีครับอ้าวขยับช่องหาช่องแหม่เขียนซ้ายครับหมัดแหม่เฉียวไปนิดเดียวครับเอาเดินต่อปักมาเอาหมัดคืนไปครับยัดเข่ามาหมัดไปเอาละครับตอนนี้เกมเดือดแล้วครับศอกมาครับ มาโอ้โหคุณโอ้ยมาไปหล่นครับแต่ว่าลุกไวครับ
กรรมการยังให้โอกาสนะครับเดินเข้าหาต่อครับ ยอดเหล็กเพชรแต่ไม่ตกใจครับส่วนยอดศิลปะก็ไม่สนใจเหมือนกันครับ ตอนนี้ ไม่สนใจหน้าอินหน้าพรหมแล้วครับเดินลุยต่อครับเดินลุยต่อครับพี่บอลครับ
โอ้โหนี่ครับมาและ มาทำท่าจะดีทำท่าจะดีมาเสียหายนิดหน่อยไม่สนตีเข้าไปปลายยก3โอ้โหตอนนี้มาเริ่มฉายอีกแล้วครับฝ่ายน้ำเงินก็มีร้านใหม่เปิดครับ JJ ปอมีนานะครับสำหรับคนกลางคืนครับสายตืดใครอยู่ที่ขอนแก่นครับเปิดบริการแล้วเชิญได้นะครับ JJ ปอมีนาครับโดยคุณจิ้น JJ อ่ะชมกันต่อครับยกที่4
เหมือนเดิมครับยอดศิลปะครับตอนนี้ไม่ว่างคุยแล้วครับเดินเข้าหาลุยต่อครับ ลุยอย่างเดียวครับ สับศอกเข้าไปครับศอกซ้ายครับศอกซ้ายครับโอ้โหมีหือมีอือขึ้นมาครับเอาตีขวาขวาครับ
มีเซเหมือนกันนะครับโดนศอกไปเมื่อสักครู่ครับอ้าวซ้ายไปครับยอดเหล็กเพชรยอดศิลปะนี่โอ้ยมาแกฟันแกเอาให้คอหลุดเลยครับมาแต่เสียเหลี่ยมไปนิดนึงครับมาลุยกันต่อมาฟันกันต่อครับ
ไม่ได้ทิ้งทั้งไหลนะครับเมื่อสักครู่ครับทิ้งทั้งตัวเลยครับ อ่ะป้ายหน้าขวางหน้าครับตีเข่าขวาครับเด้งไปได้ทีหนึ่งครับกากบาทเอาไว้ครับกรรมการแยกครับ
โอ้โหนี่ครับมาลูกเกมมาถึงตรงนี้นี่ ยังดูไม่ออกนะครับโอกาสยังมาครับทั้งคู่ โอ้โหแต่ว่าไม่แน่ครับไฟแดงแก เล็งเกมมากไม่แน่ครับน้ำเงินยอดเหล็กเพชรมาดูแล้วดูจังหวะสายตานี่มารอดักบวกนะครับมารุ่นพี่หลุดมาเมื่อไหร่ก็ยุ่งอีก นี่ครับโอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับน่าจะมีอีกสักหนึ่งนับแน่ครับคู่นี้
อย่าแผ่วอย่างเดียวครับถ้ายอดเหล็กเพชรแผ่วให้เห็นเนี่ยโหเข้าทางยอดศิลปะเลยครับเดินลุยต่อครับ หมัดขวาไปยังไม่โดนครับ แล้วก็ยอดเหล็กเพชรกอดเก็บเผาเวลาไว้เลยครับ
ถือว่าเป็นเกมการชกที่สนุกเร้าใจครับ แม้ว่าจะมีนับเกิดขึ้นในช่วงต้นเกมครับแต่ว่าเกมยังไม่ปิดนะครับเกมยังไม่จบนะครับแม่ไปยืนตัวแข็งไม่ได้หมัดมาอ้าววงในล็อกพยายามจะกดไว้ก่อนครับตีตีอีกทีหนึ่งครับตอนนี้จ่าเจตสั่งลุยครับสั่งเกียร์ดีครับเดินหน้าอย่างเดียวครับ
โอ้โหนี่ครับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับคู่เปิดหัวคู่แรกติดเข้ามายอดศิลปะยอดศิลปะโอ้โหหมัดศอกหมัดศอกอ้าวอ้าวอ้าวตอนนี้คุณเอก
เอาละครับต่อยหมัดฟันศอกครับหมัดครับมารัวๆเลยครับเชื่อว่าจ่าเจทองพิมายถูกใจสิ่งนี้ครับ
โอ้โหคู่นี้ใครไม่ดูครับใครไม่ได้ดูเสียดายแย่ครับซ้ายไปหมัดมาหมัดมาหมัดมาศอกมาหมัดมาอยู่ไม่อยู่ครับอยู่ไม่อยู่ครับ
ออสเคโอเจ็บคอไหม <laughs> ลุยต่อครับโอ้โหรมรันพันตูกันน่าดูเลย
โอ้โหนี่ครับมา โดนลำตัวไปครับโดนลำตัวไปทำท่าจักกะจี้
โอ้ยโอ้ย นับเลยครับไม่ไหวครับยกสี่ครับโอ้โหช็อกโลก
อะไรครับเนี่ย
ช็อกโลกครับ ยอดศิลปะช็อกโลกครับ โอ้โหกลับมาน็อกยก4ครับ โอ้โห เรื่องจริงครับไม่ได้ฝันไปครับ
ใครเห็นก็ว่าสู้ไม่ได้แล้วครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อครับ
โอ้โห
โดนนับ8ยก2แต่ว่ายก4ครับดูครับภาพช้า
โอ้โหแห่งปีครับแห่งปีครับ นี่ครับ รางวัลของความพยายามครับเชื่อว่ามีอัดฉีดมหาศาลครับ
โอ้โหนี่ครับอย่างที่แฟนๆบอกหนุ่มโพสคุณณัฐเดชทำเอาวุ่นวายตั้งแต่คู่เปิดหัวอีกแล้วครับโอ้โหนี่ครับเต็มเต็มครับ โอ้โหเหลือเชื่ออีกหนึ่งคู่ครับวันนี้ นี่ครับ โอ้โหต้องชื่นชมทั้งคู่จริงๆเลยครับ ทั้งฝ่ายแดงผู้ชนะ